ดวงชะตาของคนที่มีบุญวาสนาที่เกิดวันที่เจ็ดในแต่ละเดือน แบบเจาะลึกและมีกากบาทกลางฝ่ามือหรือไม่มีก็สามารถจะรู้ได้นะครับ วันนี้คุณจะได้รู้นะฮะว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะมาพูดถึงดวงชะตาของคนที่มีบุญวาสนาที่เกิดวันที่เจ็ดในแต่ละเดือนนะครับ ว่ามีบุญวาสนาแบบเจาะลึกเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีกากบาทกลางฝ่ามือหรือไม่มีก็สามารถจะดูคลิปนี้ได้นะครับ ก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมกล่าวว่าคุณล่วงหน้านะครับ เพราะว่าทุกคนที่รับชมและกดติดตามคลิปเท่ากับได้ร่วมสร้างบารมีสร้างอุทยานที่กาญจนบุรีกับผมโดยที่ไม่ต้องโอนเงินมาเลยนะครับ ส่วนใครที่จะแชร์กดไลค์กดแชร์ ไปให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงได้ดูได้ทั้งความรู้แถมได้ร่วมบอกบุญโดยที่ไม่ต้องโอนเงินนะครับเพียงแค่รับชมคลิปเท่านั้นเองและกดติดตามก็เท่ากับได้ร่วมสร้างบุญแล้วนะครับแถมได้ความรู้ด้วยนะครับก็ได้สร้างบุญสร้างบารมีสร้างอุทยานที่กาญจนบุรีเป็นแดนเทพแดนธรรมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครจะเมตตาอุดหนุนสินค้าของผมก็คือมีเทียนหอมชันเดิลจากไข่ถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขวดละสองร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาทตอนนี้แถมจี้สาริกาคู่เรียกทรัพย์แล้วก็ผงหอมพุทธคุณที่ใช้ทำน้ำมนต์ได้ใส่ในกระถางธูปก็ได้นะครับแล้วก็ชุดเทียนหอมชาญ มีอ่า เป็นของมงคลวัตถุมงคลหลายชนิดเลยนะครับชุดละสี่ร้อยห้าสิบส่งฟรีทั้งสองอย่างผมใส่น้ำมันเสกหลวงผมไปด้วยจุดถวายพระจุดนั่งสมาธิจุดอธิษฐานตามที่เราปรารถนาได้เลยนะครับคุ้มค่านะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงคนที่เกิดวันที่เจ็ด กันนะครับว่าคนที่เกิดวันที่เจ็ดมีดวงชะตาเป็นอย่างไรแบบเจาะลึกนะครับแม้ว่าจะมีกากบาทฝ่ามือหรือไม่มีก็ตามนะครับสามารถจะฟังได้นะครับคนที่เกิดวันที่เจ็ดเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งนะครับเป็นคนที่บางทีรักสันโดษและบางทีก็ดูลึกลับนะฮะเป็นคนที่ถ้าบางคนลุ่มหลงอะไรอย่างเช่นลุ่มหลงอะไรที่แบบโชคลาภหรืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยก็จะลุ่มหลงเลยนะครับแต่ถ้าไม่เอาเนี่ยก็คือจะไม่สนใจเลยนะเป็นคนที่ไม่สนใจไม่อะไรเลยนะไปสนใจด้านอื่นแทนนะเป็นคนที่บางทีก็มีสนใจเรื่องประหลาดประหลาดแปลกๆนะฮะสำหรับบางคนนะแต่ถ้าไม่เอาก็คือไม่เอาเหมือนกันไปไปไปเอาด้านอื่นแต่เป็นคนที่มีสติปัญญาดีถ้าเกิดคนที่เกิดวันที่เจ็ดไปคบคนที่เก่งมีความสามารถจะพาให้คุณเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีเจริญก้าวหน้าในชีวิตอย่างสูงเลยนะครับแต่ถ้าคุณไปคบคนที่ไม่ค่อยดีไปคบคนพวกขี้โกงเป็นคนที่นิสัยไม่ดีติดอบายมุขคุณจะเป็นสุดยอดคนขี้โกงสุดยอดอบายมุขเลยนะฮะดังนั้นก็ต้องเลือกเอานะครับว่าจะ ไปทางชีวิตไปทางไหนนะครับถ้าคุณไปคบคนที่แบบว่าไม่ค่อยดีขี้โกงเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่นโดยหวังเพียงแค่ความร่ำรวยนะครับแล้วก็เป็นคนที่สนใจเรื่องการพนันขันต่ออย่างมากนะครับเป็นคนที่อ่อนไหวเป็นคนที่ ง่ายๆว่าอาจจะกลายเป็นสุดยอดของคนที่ แบบว่าขี้โกงไปเลยก็ได้ แต่ถ้าคุณไปอยู่ในคนสังคมดีสิ่งแวดล้อมดีคนดีคุณจะเป็นคนที่ดีมากเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแน่นอนนะฮะดังนั้นก็เลือกเอานะฮะแล้วก็ง่ายๆว่า เป็นคนที่มีรักความเจริญก้าวหน้านะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมมีคนที่มีความปรารถนาดีกับครอบครัวนะครับแล้วก็บางทีก็มักทำตัวเด่นจนบางคนก็เลยหมั่นไส้นะครับเป็นคนที่อยากให้มีคนชื่นชมเป็นคนที่บางที ประสบความสำเร็จแบบข้ามขั้นนะฮะคือแบบพวกบางทีสอบเทียบหรือได้เจริญก้าวหน้าแบบข้ามขั้นมีอุปถัมภ์มีคนอุปถัมภ์มีเจ้านายอุปถัมภ์นะแต่บางคนนะฮะ ไม่สนใจว่า จะเป็นคนที่ไปเอาเปรียบคนอื่นหรือเหยียบหัวคนอื่นข้ามไปเพียงแค่มองเป้าว่าอยากแบบประสบความสำเร็จบางทีบางคนนะฮะถ้าไปอยู่ในสังคมไม่ดีนะก็จะเหยียบหัวคนอื่นขึ้นไปเลยก็ได้โดยที่ตัวเองไม่สนใจไม่รู้สึกอะไรเลยดังนั้นคุณจะเป็นแบบไหนคุณเลือกเอานะฮะส่วนสติปัญญาอื่นแม้ว่าจะไม่ได้เป็นระดับอัจฉริยะนะครับแต่เป็นคนที่เก่งด้านใดแล้วเก่งมากนะฮะเป็นคนที่ มีความสามารถพิเศษในด้านใดด้านหนึ่งก็ได้เก่งเลยนะฮะแล้วก็อันนึงก็คือที่ที่น่าสนใจคือเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษทางด้านเซนส์พิเศษด้วยนะครับเป็นคนที่มีความจำที่เป็นเลิศเลยนะฮะคนอื่นที่แบบบางทีอาจจะจำสู้คนนี้ไม่ได้คนนี้เป็นคนที่จำเก่งจำแม่นนะฮะยิ่งเรื่องเก่าๆเรื่องอะไรจำแม่นเลยดังนั้นจะไปศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องศิลปศาสตร์เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับภาษาศาสตร์ต่างๆเรื่องโบราณคดีสามารถจะเรียนรู้ได้ดีนำคนอื่นด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนที่มี พิเศษด้านพลังจิตนะฮะเป็นสมาธิได้ดีเป็นคนที่มีอะไรที่เรียนรู้ทางด้านฝึกสมาธิฝึกด้านจิตได้เร็วกว่าคนอื่นดังนั้นเราจะเห็นว่าคนที่เกิดที่เจ็ดวันที่เจ็ดนะบางคนก็เป็นพวกระดับเป็นพวกมีเป็นโหราจารย์โหราศาสตร์เป็นพวกเจ้าอาวาสหรือเป็นพวกอ่านักปรัชญาหรือพวกทางไสยศาสตร์ทางอะไรพวกนี้ไปก็มีเกิดวันที่เจ็ดด้วยเหมือนกันนะครับและเป็นคนที่เรียนรู้ด้านจิตวิญญาณได้ดีดังนั้นก็แล้วแต่เลือกนะฮะว่าจะไปทางไหนนะแต่ถ้าเราไม่เอามาทางจิตวิญญาณทางไหนก็จะเป็นนักค้นคว้านักวิจัยนักเคมีฟิสิกส์เคมีศิลปศาสตร์โบราณคดี แล้วก็เป็นพวก ความรู้ต่างๆที่คนอื่นเนี่ย ไม่สามารถจะเรียนรู้ได้ละเอียดลึกซึ้งแต่คนนี้สามารถดูปาดเดียวออกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาศาสตร์ศิลปศาสตร์โบราณคดีประวัติศาสตร์ต่างๆหรือสิ่งที่ลึกลับต่างๆคนนี้สามารถจะตีความหมายออกดูดูออกนะฮะเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษด้านนี้นะอาชีพดังนั้นจึงเป็นอาชีพที่คนที่เกิดวันที่เจ็ดมักจะไม่แน่นอนฮะเป็นคนที่มีการเปลี่ยนแปลงความคิดอยู่บ่อยๆเดี๋ยวอยากจะทำนั้นนั้นพอถึงจุดหนึ่งเออไปอันนี้ดีกว่าสนใจตรงนี้ดีกว่าหรือบางทีก็อ่ามีความชำนาญตรงด้านนี้บางทีก็ไปทำทำปุ๊บรู้สึกว่าตัวเองชอบด้านนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะฮะดังนั้นอยู่ที่สิ่งแวดล้อมของคนที่เกิดวันที่เจ็ดจะไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมอันไหนนะฮะถ้าอยากจะให้ลูกหลานเราที่เกิดวันที่เจ็ด อยู่ในสิ่งแวดล้อมอันนี้ พัฒนาไปทางด้านนี้ก็จัดสิ่งแวดล้อมให้เข้าไปด้านนี้นะครับ เป็นคนที่อ่าถ้าเป็นผู้ชายนะฮะก็ถ้าผู้หญิงผู้ชายอาจจะชอบเป็นนักค้นคว้านักวิจัยแต่ถ้าเป็นผู้ชายอาจจะชอบอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงชีวิตหน่อยเสี่ยงตายหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะเป็นคนที่อ่าชอบโชว์โชว์ความสามารถพิเศษนะฮะเป็นคนที่อ่าง่ายๆว่าชอบแสดงความสามารถเหมือนกับว่าให้คนเขารู้ว่าตัวเองมีอะไรพิเศษพลังพิเศษเซนส์พิเศษอะไรพวกนี้นะฮะง่ายๆว่าทำอะไรที่อ่า ง่ายๆอ่าให้คนอื่นเนี่ยชื่นชมนะฮะแล้วก็บางคนก็ถ้าไม่สนใจทางด้านพวกนี้ก็สามารถจะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของโรงงานเพราะมีสติปัญญาที่ดีในการที่จะเอามาใช้ในวิชาชีพของตัวเองได้ดีนะฮะเป็นคนที่สามารถจะอ่า เป็นใหญ่เป็นโตได้นะฮะในเจ้าของธุรกิจนะแต่ไม่ใช่ทางราชการนะฮะไม่ใช่ราชการนะฮะทางธุรกิจนะครับแล้วก็การเงินเนี่ยเป็นคนที่มีการเงินแบบวูบวาบนะคือมีเงินเข้ามาก็มาเยอะๆมาเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับแต่ถ้าเวลาที่ไม่มีนี่ก็คือไม่มีเลยนะฮะก็คือแบบว่ามันหมดก็หมดเลยไม่มีเลยดังนั้นเนี่ยการเงินเนี่ยอย่าอย่าใช้ฟุ่มเฟือยเพราะว่าคนวันที่เจ็ดนึกอยากจะได้ ก็ซื้อนะฮะบางทีไม่มีเหตุผลนะฮะเพียงแค่ชอบหรือเพียงแค่ว่าของมันต้องมีหรือเพียงแค่ว่าไม่รู้ว่าจะซื้อไปทำไมจะซื้อไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นลักษณะเหมือนกับซื้อไว้ก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็ดังนั้นเนี่ยคนวันที่เจ็ดเนี่ยบางครั้งหาเงินง่ายแล้วบางทีถ้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีที่บอกไปอยู่ในพวกการพนันพวกอบายมุขหรือพวกธุรกิจสีเทา ก็จะไปคุกคีแบบนั้นเลยเพราะว่าหวังเพียงให้ได้เงินเยอะๆนะฮะอันนี้เกิดวันที่เจ็ดต้องลองไปคิดดูนะครับและอย่างนึงคือที่เจ็ดเนี่ยเป็นคนที่มีการเงินที่ดีมากเลยนะฮะคือง่ายว่าทำอะไรเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดคิดนะฮะอ่าคิดแต่จะกอบโกยเงินให้ได้ผลกำไรดังนั้นถ้าเกิดทำธุรกิจการค้าอะไรก็ตามเนี่ยสามารถจะสร้างผลกำไรให้ตัวเองได้ดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะที่การค้าระหว่างประเทศเนี่ยเป็นคนที่ โอเค ทำได้นะฮะคือง่ายว่าทำทำได้ดีนะฮะดังนั้นเนี่ยเราจะมักจะไม่เห็นคนเกิดวันที่เจ็ดไปรับราชการนะครับหรือทำงานประจำคนเกิดวันที่เจ็ดมักจะอยู่กับที่ไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความสัมพันธ์ในครอบครัวที่บางทีสำหรับบางคนนะสำหรับบางคนนะไม่ค่อยสู้สู้ดีถ้าไปอยู่ในครอบครัวใหญ่นะครับเพราะว่ามีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีถูกญาติพี่น้องเหมือนกับว่าคอยบางทีตาหน้าหรือเปรียบเทียบทำให้คนที่เกิดวันที่เจ็ดมีความรู้สึกไม่ค่อยดีกับญาติพี่น้องแต่ถ้าเกิดโอเคอยู่ในครอบครัวเดี่ยวบางทีถ้าข้อแม่เข้าใจเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องครอบครัวตรงนี้แต่มักจะมีบาดแผลทางด้านการอยู่สังคมของเพื่อนฝูงหรือความรักซะมากกว่านะครับมักจะมีคนที่อ่าคอยทำหมั่นไส้อิจฉาส่วนโอเคคนเกิดวันที่เจ็ดมักจะไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นมักจะได้ดีต่างที่ต่างถิ่นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอดังนั้นจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวหรือไม่ค่อยอยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่บางทีไปอยู่โรงเรียนประจำบ้างแล้วพอโตขึ้นก็ไปเรียนต่อต่างจังหวัดหรือต่างประเทศมั่งดังนั้นคนที่เกิดวันที่เจ็ดเนี่ยมักจะห่างเหินจากครอบครัวแต่สุดท้ายบั้นปลายก็จะกลับไปอยู่กับครอบครัวนะบางทีก็มักจะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มักจะไปอยู่คนเดียวเพราะรู้สึกว่าอยากจะสันโดษมากกว่า คนในความเรื่องความรักเนี่ยคนวันที่เจ็ดเนี่ยมักจะมีคนที่รักจริงนะครับมีคนอ่าความรักที่หวังดีกับคนวันที่เจ็ดแต่คนวันที่เจ็ด กลับมีความอ่อนไหวในความรักในความรู้สึกและมันเหมือนมีบาดแผลฝังลึกมาตั้งแต่อดีตนะฮะตั้งแต่เด็กหรืออดีตเนี่ยที่มีความรักที่ไม่ค่อยสมหวังง่ายๆดังนั้นเนี่ยบางทีคนเกิดวันที่เจ็ดเนี่ย เหมือนกับว่าก็จะแสวงหาความรักที่คิดอย่างที่ตัวเองวาดหวังไว้ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเมื่อตัวเองเนี่ย ได้ ไปเจอความรักที่ตัวเองไม่ค่อยสมหวัง มันจะเป็นบาดแผลฝังลึกให้คนที่เป็นผู้หญิงส่วนใหญ่นะเป็นผู้หญิงเนี่ยมักจะฝังลึกแล้วไม่ไว้ใจใครนะฮะดังนั้นก็จะกลายเป็นว่า อ่าไม่กล้ามีความรักอะไรแบบง่ายๆส่วนผู้ชายถ้าเกิดเป็นความรักของผู้ชายมักจะรายล้อมด้วยเพศตรงข้ามและบางทีจะกลายเป็นนักรักไปเลยนะครับก็คือมีรักไปเรื่อยๆนะครับก็คือไม่ยังไม่จริงจังกับใครเพราะก็ว่าความว่าตัวเองยังไม่ไว้ใจนั่นเองนะและบางทีก็เลยกลายเป็นว่าคนที่จริงใจเลยไม่กล้าที่จะ คบหากับผู้ชายวันที่เจ็ดนี้นะฮะดังนั้นก็ต้องลองไปพิจารณาดูนะครับแต่คนวันที่เจ็ดเป็นคนที่มีความรักมั่นคงรักใครรักจริงนะครับแล้วก็ทุ่มเททุกอย่างให้กับความรักนะฮะคือง่ายๆว่าฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอได้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่สุดท้ายเนี่ยคนที่เกิดวันที่เจ็ดมักจะได้คู่ครองที่มีชีวิตที่ดีนะครับเป็นคู่ครองที่ดีและพัฒนาการไปได้ไกลนะโดยมากก็จะได้คู่ครองที่เป็นช้างเท้าหลังนะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันนะคือผู้หญิงคุณจะได้แฟนที่ยอมยอมคุณนะคุณจะเป็นผู้นำนะส่วนผู้ชายก็ไม่เคยมีปัญหาผู้หญิงก็จะเป็นผู้ตามอยู่แล้วนะก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเชื่อมั่นในความรักบางทีสุดท้ายก็จะอยู่คนเดียวนะฮะส่วนใหญ่บันสุดท้ายก็คือคิดว่าไม่มีใครเข้าใจนะฮะสุขภาพเป็นคนที่บางที มุ่งมั่นถ้าเกิดทำงานหนักก็จะมุ่งมั่นทำงานหนักเลยนะฮะแล้วบางทีก็บางคนโดยเฉพาะผู้ชายมักจะลุ่มหลงอบายมุขนะฮะบางทีทำให้สุขภาพไม่ค่อยดีนะฮะพวกเหล้าสุรานารีนะฮะก็บางครั้งจะทำให้สุขภาพย่ำแย่นะฮะและบั้นปลายชีวิตเนี่ยบางทีจะสุขภาพไม่ไม่ไม่ไหวเลยบางทีก็มีเกี่ยวเรื่องสุขภาพจิตโรคซึมเศร้านะฮะโรคประสาทเข้ามาเกี่ยวข้องหรือโรคระหวาดระแวงนะฮะที่ว่าคนรอบข้างจะมาคิดไม่ดีหวังปองร้ายคุณนะผู้ชายนะส่วนผู้หญิงก็มักจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะก็ เรื่องแค่ภูมิแพ้สุขภาพเรื่องแพ้อากาศหรือและลมพิษโรคภูมิแพ้ผิวหนังนี่นะผู้หญิงนะฮะก็ก็ดูแลสุขภาพด้วยถ้าอยู่ต่างที่ต่างถิ่นอากาศเปลี่ยนแปลงก็อาจมีโอกาสเป็นได้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีความ คล้ายๆว่ามีวิตกจริตกันทั้งสองฝ่ายนะผู้หญิงผู้ชายนะฮะอันนี้ก็คือระมัดระวังนะบางทีพออายุมากขึ้นแล้วจะเป็นโรคซึมเศร้า เพื่อนฝูงหรือศัตรูนะครับก็คือเป็นคนที่หาเพื่อนแท้ได้ยากนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเพื่อนที่เข้ามารายล้อมเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่อาราดีเขาก็ดีกับเราทุกอย่างเฮฮาปาร์ตี้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บางทีเราผิดพลาดหรือหรือล้มนะฮะบางทีไอ้พวกที่รายล้อมเยอะๆเราเนี่ยมันก็แอบสะใจแอบสมน้ำหน้าเราแอบซ้ำเติมเราอยู่เบื้องหลังนะครับแต่ว่าถามว่าเพื่อนแท้มีไหมมีครับประมาณคนสองคนมีไม่เยอะนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาลักษณะเหมือนเกฮาปาร์ตี้มากกว่าแต่อย่าเผลอนะเพราะว่าถ้าเผลอเธอล้มเมื่อไหร่ฉันก็หมั่นไส้ซ้ำเติมหรือนินทาเธอนะฮะเพราะว่าคนวันที่เจ็ดเนี่ยมีแต่คนหมั่นไส้อิจฉาอยู่ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนมีความสามารถและโดดเด่นกว่าคนอื่นนะฮะแล้วก็ อันนึงก็คือบางทีก็ง่ายๆว่า อ่าคุณควรจะ คล้ายๆว่าวางระยะห่างในการคบเพื่อนก็พอสมควรหน่อยเพราะบางทีคุณอาจจะ เหมือนกับว่าผิดหวังอะง่ายๆแล้วก็อันนึงก็คือบางทีคนที่เกิดวันที่เจ็ดเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามีศัตรูเยอะแต่คุณก็ไม่กลัวนะฮะไม่ว่าตั้งแต่เด็กแล้วมีคนคอยหมั่นไส้คอยกลั่นแกล้งคุณคอยเหน็บแนมอิจฉาบูลลี่คุณคุณอดทนฝ่ามาได้คุณไม่แคร์คุณบางทีทำกวนตีนใส่ด้วยซ้ำนะฮะคุณทำกวนตีนใส่ศัตรูด้วยซ้ำนะฮะว่าฉันไม่แคร์ฉันอะไรจนศัตรูบางทีบ้าตายไปเองคลั่งตายไปเองนะฮะแล้วส่วนใหญ่ก็คุณก็จะผ่านมาได้แต่คุณจะรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณมีศัตรูคุณมีคนหมั่นไส้คุณก็รู้สึกว่ามันเป็นรสชาติชีวิตด้วยซ้ำแต่ถ้าคุณคุณรู้สึกว่าถ้าไม่มีศัตรูไม่อะไรเลยเนี่ยคุณรู้สึกแปลกๆกับชีวิตด้วยว่าเอ๊ะมันผิดปกติอะไรเงี้ยนะดังนั้นคุณจะมี คล้ายๆว่ามีภูมิคุ้มกันทางด้านอารมณ์กับศัตรูพวกนี้คุณเก่งนะครับบริวารคุณเป็นบริวารคอยช่วยเหลือคุณมากหน้าหลายตานะครับเป็นคนที่ง่ายๆว่า ทุ่มเทช่วยเหลือคุณทุกด้านแบบถวายตัวถวายหัวเลยทีเดียวนะครับแล้วคนเป็นตัวคุณเองก็เป็นคนที่รักพวกพ้องรักบริวารนะครับดังนั้นเนี่ย คือ บางทีบริวารคุณทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คุณก็สงสารบริวารคุณคุณก็ช่วยเหลือนะครับแต่ว่าขอให้คุณเนี่ย ระวังในการที่จะคบคนหรือมีบริวารด้วยนะบางทีอย่าตกกระไดพลอยโจรไปกับบริวารนะครับจะซวยเพราะบริวารนี้เองนะดังนั้นคุณก็ต้องรู้จักด้วยนะว่าบางครั้งเนี่ย คือบริวารมันก็ส่งเสริมคุณในด้านความมั่นคงในชีวิตดังนั้นควรจะเลือกที่จะมีบริวารแบบดีๆนะครับอันนี้นะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะส่วนโชคลาภคุณเป็นคนที่มีโชคลาภเด่นชัดพิเศษนะบางทีเป็นโชคลาภแบบฟลุกๆนะฮะคือบางทีถ้าเป็นฟลุกๆนะอย่างการพนันเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจจะเล่นแบบเผลอๆก็ไปลองเล่นดูมันได้นะครับแต่ถ้าตั้งใจอยากจะได้เล่นอะไรเนี้ยหมดตัวนะครับหรือลอตเตอรี่เลยบางทีตั้งใจจะซื้อจะซื้อเนี่ยไม่เคยถูกนะแต่บางทีแบบเออไปช่วยคนพิการหน่อยมันดันถูกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บางทีคุณส่วนใหญ่จะมีโชคลาภจาก บริวารลูกน้องมากกว่าที่จะพามาช่วยคุณนะฮะส่วนใหญ่จะช่วยคุณหรือบางทีจะได้มรดกอย่างนี้นะฮะหรือเจ้านาย ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณให้คุณได้ตำแหน่งโดยที่ไม่คาดฝันนะครับหรือว่าจะได้เงินแบบฟุกๆโดยจากผลงานที่คุณทำโดยที่ไม่คิดว่ามันจะได้มันก็ได้อย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่คุณเป็นคนที่ไม่ควรประมาททุกสถานการณ์นะครับกับบริวารหรืออะไรก็ตามนะฮะแล้วก็เป็นคนที่จะมีโชคดีที่บางทีเป็นคนที่มีสมาธิดีมีความจำดีนะจะส่งผลให้คุณเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะการเดินทางคุณเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งนะครับชอบเดินทางดังนั้นดวงชะตาคุณเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงตลอดตั้งแต่เด็กๆแล้วนะฮะเปลี่ยนแปลงไปตลอดนะฮะจนพอโตคุณก็อาจจะไม่อยู่ได้อยู่บ้านไปอยู่โรงเรียนประจำไปเรียนโรงเรียนไกลไกลต่างจังหวัดบางทีก็ไปเรียนต่างประเทศสุดคุณสุดท้ายคุณก็จะต้องไปเดินทางทำงานต่างประเทศนะครับเพราะดวงคุณเป็นคนที่เดินทางตามทางงานต่างประเทศจะดีจะเจริญรุ่งเรืองจะร่ำรวยมีเงินมีทองนะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะไปเที่ยวต่างประเทศ คือการไปเที่ยวต่างประเทศเป็นเรื่องชิวๆของคุณอยู่แล้วนะคุณได้ไปอยู่แล้วดวงชะตาคุณได้ไปต่างประเทศแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะไปเที่ยวต่างประเทศบางทีคุณอาจจะมีการเจ็บตัวบ้างหกล้มชนนู่นชนนี่หรือบางทีไปแล้วเที่ยวเที่ยวอยู่เกิดล้มป่วยไม่สบายนะฮะสำหรับคนที่เกิดวันที่เจ็ดนะครับส่วนบางทีถ้าไปทำงานตั้งใจทำงานเลยเนี่ยไม่เคยมีปัญหานะก็โอเคอยู่ได้แล้วก็ทำงานได้ดีด้วยมีเจ้านายอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณนะร่ำรวยมีเงินมีทองดังนั้นถ้าใครมีลูกเกิดวันที่เจ็ดก็ผลักดันเข้าไปต่างประเทศนะฮะ แล้วก็ส่วนมาดูกันนะฮะว่าคนวันที่เจ็ดในแต่ละเดือนเป็นยังไงนะฮะคนวันที่เจ็ดเดือนมกรานะคือทำสิ่งใดมุ่งหวังถึงชัยชนะเป็นต้นนะฮะไม่สนใจอย่างอื่นนะไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใดก็ตามนะคุณจะแม้คุณจะเสียเปรียบเขาคุณก็สามารถจะพลิกสถานการณ์ทำให้ตัวเองกลับมาชนะได้นะครับดังได้อย่างสิ่งที่หวังได้นะเพราะคุณเป็นคนที่ทะเยอทะยานให้สำเร็จได้สูงนะดังนั้นบางครั้ง แม้ว่ามันมองแล้วจะเอาเปรียบคนอื่นไม่ถูกต้องคุณก็ทำเพื่อให้คุณสำเร็จ อันนี้คือคุณหวังอะไรที่คุณต้องการให้ได้มาคุณก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาอันนี้เราไปพิจารณาดูนะครับคนวันที่เจ็ดกุมภานะครับค่อนข้างจะเครียดกับชีวิตนะครับไม่ค่อยไว้ใจใครนะครับแต่แสวงหาความสงบท่ามกลางจิตใจที่ วุ่นวายอย่างเช่นบางที คุณทำงานอยู่โหเจอคนเยอะแยะสังคมเยอะแยะบางทีคุณ แบบอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวคุณก็อาจจะไปหลบอยู่ในห้องบางทีอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องส่วนตัวเล็กๆอยู่เงียบๆเพื่ออยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยฮะเพื่อต้องการความสงบนะแล้วก็เป็นคนที่บางทีรู้สึก รู้สึกว่าน่าสงสารตรงที่ว่ามีบาดแผลในใจอยู่เสมออ่อนไหวทำสิ่งใดแล้วทำจริงเป็นคนที่มีสมาธิดีเรียนรู้เร็วและมีอ่าอนาคตที่เจริญรุ่งเรืองสุขสมหวังดีนะครับส่วนคนที่เจ็ดมีนาเนี่ยชอบเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่คนเดียวนะครับไม่ค่อยกล้าเผชิญกับโลกภายนอกนะมีจิตใจที่ซับซ้อนซ่อนเร้นแล้วก็ชอบทำตัวลึกลับบางทีเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับแล้วก็บางทีเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรไม่เด็ดขาดแต่สามารถจะทำงานที่ใช้ความละเอียดได้ดีนะครับชอบทำอะไรเล็กๆที่อยู่ในองค์กรใหญ่ๆคือไม่ชอบตัวเองไม่ชอบโดดเด่นดังอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนวันที่เจ็ดเมษาเป็นคนที่ อ่าเจ็ดเมษาเป็นคนที่ชอบทำอะไรเหมือนเหรียญสองด้านนะครับมีทั้งดีและไม่ดีนะครับทะเยอทะยานต้องการสร้างความสำเร็จด้วยตัวคุณเองมีอุปสรรคขวางหน้าคุณก็ไม่หวั่นไหวนะครับเป็นคนที่บางครั้งเอารัดเอาเปรียบคนอื่นได้เพื่อให้สำเร็จคุณก็ทำนะฮะโดยบางทีมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สนใจอะไรจะเอาเปรียบคนหน่อยนิดหน่อยนะไม่เป็นไรขอให้คุณสำเร็จนะบางครั้งก็มักจะเจ็บช้ำทีหลังหลังจากที่คุณทำไปแล้วนะกับการทำกับคนใกล้ชิดไปแล้วนะครับแล้วก็คนที่อ่าเจ็ดพฤษภาเนี่ยเป็นคนที่ชอบมุทะลุดุดันชอบใช้แรงงานไม่ค่อยใช้สติปัญญาเท่าไหร่นะฮะบางทีชอบใช้แรงกายมากกว่านะเป็นคนที่ชอบเสี่ยงภัยทำอะไรเผชิญกับปัญหาทุกรูปแบบได้นะครับไม่ค่อยหวั่นไหวกับอะไรง่ายๆนะครับดูภายนอกดูเหมือนกับว่าเป็นคนเข้มแข็งนะแต่ภายในเนี่ยบางทีอ่อนไหวต่อคำพูดของคนรอบข้างหรือบางทีหวั่นไหวต่อการกระทำของคนรอบข้างทำให้คุณรู้สึกน้อยใจนะครับคนเจ็ดมิถุนาเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำตัวเป็นเจ้าพ่อหรือเป็นมาเฟียหรือไม่ก็เป็นนักรักไปเลยนะครับคือง่ายว่าฉันมีคนสนใจมีเสน่ห์ฉันก็จะเป็นนักรักมีคนบางครั้งก็จะอยู่กับอบายมุขมัวเมากับอบายมุขมากเกินไปโดยเฉพาะผู้ชายนะครับเป็นคนที่ชอบการเปลี่ยนแปลงแบบฉับไวนะครับโดยเฉพาะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการเงินบางครั้งทะเยอทะยานในการหาเงินในการจะใช้เงินนะครับจนบางทีเนี่ยชอบทำในเรื่องเสี่ยงๆเช่นการพนันอะไรต่างๆบางทีถ้าเติบโตในสิ่งที่ในสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยดีก็น่ากลัวนะครับก็ลองไปพิจารณาเอาคนที่เจ็ดกรกฎาคมเป็นคนที่มีความรักความอ่าความหลังที่ฝังใจจากครอบครัวหรือคนใกล้ชิดอย่างเช่นถ้าไปอยู่ในครอบครัวใหญ่มักจะถูกอ่าเปรียบเทียบถูกตาหน้าทำให้เป็นบาดแผลที่คุณจำเอาไว้คุณจะ อ่าเอาชนะตรงนี้หรือบางทีคุณมีความรักรักครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าคุณคาดหวังอย่างนี้แต่พอคุณรู้สึกว่ามันไม่ไว้ใจขึ้นมาหรือขึ้นมาเนี่ยคุณก็บอกเลิกเลยแล้วมันก็กลายเป็นบาดแผลที่ฝังลึกที่ทำให้คุณไม่ไว้ใจใครเลยนะฮะชีวิตจะเจริญก้าวหน้าไปด้วยบาดแผลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคบเพื่อนที่คิดว่าเราจริงใจกับเพื่อนแต่โดนเพื่อนหมั่นไส้บูลลี่หรืออิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสีอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นบาดแผลในการที่คุณเป็นบทเรียนของคุณแต่คุณก็สามารถจะผ่านมาได้ใช้บทเรียนเนี่ยทำให้คุณเข้มแข็งฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะครับแล้วก็เป็นคนที่จะเจริญก้าวหน้าหรือประสบความสำเร็จโดยท่ามกลางศัตรูหรือคู่อริแต่ว่าคุณอาจจะหาคนจริงใจยากหน่อยเพราะคุณไม่เคยไว้ใจใครนะส่วนเจ็ดสิงหาเนี่ยเป็นคนที่มีดวงชะตาเหนือคนอื่นนะครับมีอำนาจบารมีทั้งถูกทางถูกและผิดปะปนกันไปนะดังนั้นคุณชอบทำงานเสี่ยงๆและบางทีแม้ก็เสี่ยงแต่กฎหมายหรือธุรกิจสีเทาถ้ามันได้เงินได้ผลตอบแทนทีคุณก็ทำคุณก็เอานะครับแล้วก็คุณต้องการความก้าวหน้าทางการเงินจึงเปลี่ยนงานบ่อยนะฮะไม่ค่อยไว้ใจใครนะครับเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแบบลุ่มๆดอนๆดังนั้นคุณลองไปพิจารณาตัวเองทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรในบริวารเพื่อนฝูงเยอะๆนะครับส่วนคนที่เจ็ดกันยาเนี่ยเป็นคนที่รักสันโดษชอบเก็บตัวนะครับชอบอยู่คนเดียวสนใจศาสนามุ่งหวังไปในทางเผยแผ่ศาสนาไม่ว่าศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะครับดังนั้นก็จะประสบความสำเร็จในด้านศาสนานะบางคนก็ไปบวชเป็นพระบางคนก็ไปสนใจเป็นผู้สอนศาสนาสนใจโลกจิตวิญญาณอะไรพวกนี้เป็นเจ้าสำนักอะไรพวกนี้นะแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังแต่ก็ ไม่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเพราะคุณต้องไปนู่นไปนี่อยู่สม่ำเสมอนะครับเป็นคนจิตใจดีใจอ่อนและบางทีก็ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจอะไรที่เด็ดขาดนะครับเพราะเป็นคนใจอ่อน คนที่เจ็ดตุลาเป็นคนที่ตัดสินใจโลเลไม่ค่อยเด็ดขาดนะฮะบางทีก็เงียบๆอยู่สุขุมรอบคอบแต่คุณแม้ว่าไม่ตัดสินใจเด็ดขาดแต่เป็นคนที่คุณสุขุมเพราะคุณเป็นคนที่สุขุมนั่นเองคุณก็เลยลังเลในการตัดสินใจนะแต่ถ้าเกิดในสิ่งแวดล้อมที่ดีคุณจะเป็นคนที่ดีมากๆเลยนะเป็นนักวางแผนที่ดีทำงานอะไรเจริญก้าวหน้าดีแต่ถ้าไปเจอในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีนะมันจะหล่อหลอมให้คนนี้กลายเป็นคนที่น่ากลัวเอาเรื่องทีเดียวนะครับส่วนคนที่เกิดที่เจ็ดพฤศจิกาเป็นคนที่เด่นดังด้านร้ายกาจหรือแบบหัวคิดแบบเอาเปรียบหรือหัวหมอนั่นเองหรือฉลาดฉลาดแกมโกงนั่นเองนะครับเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งความจำดีมากแต่ถ้าใช้ได้ที่ดีจะสุดยอดดีเลยนะแต่ถ้าเกิดใช้ในทางที่ผิดคุณนี่สุดยอดเลยนะครับเป็นง่ายๆว่าอภิมหา อะไรฉลาดเกมโกงเลยนะครับ เป็นคนที่ชอบสิ่งลึกลับโดยเฉพาะผู้ชายชอบสิ่งลึกลับหรือสิ่งปาฏิหาริย์นะครับและเป็นคนที่ชอบต่อสู้ฝ่าฟันตลอดเวลานะครับเป็นคนที่มีดวงชะตาขึ้นลงสูงสุดบางทีก็ลงต่ำพรวดเลยนะฮะอันนี้ต้องทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรกับบริวารเยอะๆนะครับคนที่เกิดที่เจ็ดธันวาเนี่ยเป็นคนที่รักพวกพ้องแสวงหาความสุขสงบมาทดแทนความทุกข์ที่อยู่ในชีวิตที่ตัวเองเคยรู้สึกตัวเองทุกข์นะฮะหาความสุขภายนอกมาทดแทนความความทุกข์ที่ผ่านมานะเป็นคนที่ยึดมั่นในศาสนาถ้าคุณทำความดีปฏิบัติธรรมดีๆชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้าไปได้ไกลทีเดียวนะครับแต่อย่าทำให้ความดีหรือคุณทำคุณนั้นเสียเพราะแค่ว่าคุณเกิดความผิดหวังไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณปฏิบัติไม่เชื่อมั่นในความดีกลายเป็นคนดีแตกขึ้นมาเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่ เอาความธรรมะหรือสิ่งความดีมาบังหน้าแล้วไปทำในสิ่งที่ไม่ดี หลอกลวงคนอื่นดังนั้นคุณต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยส่วนการเงินคุณมีเงินหมุนใช้ไม่เคยขาดเลยนะครับอ่าขอดมยาดมแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวดมชานชื่นใจนะครับขอบพระคุณครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็ขอบคุณทุกคนที่เมตตารับชมคลิปนะครับขอบพระคุณครับ